มาพูดถึงเรื่องไอ้ต้อมโอรสนะ เฟซกูชื่อกูเก่งเพชรบูรณ์ มึงมาทักกู กูไม่เคยรู้จักมึง มาทักว่ามียาไหม เอา2 มัด กูบอกเลยว่ากูไม่เคยรู้จักมึงมาก่อน ไอ้ที่ว่ามึงเห่าในโลกออนไลน์ด่าคนนู้นด่าคนนี้ เขาไม่เคยรู้จักมึงเลย มึงไปด่าเขาได้ยังไง สร้างกระแสเพื่อความดัง สงสารพ่อแม่มึงมั่ง พ่อแม่มึงนั่งน้ำตาคาเบ้า มึงอะเนรคุณ ไอ้ควาย มึงอย่าให้กูเจอนะอ้วนๆอย่างนั้นน่ะ มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอไอ้เหี้ยมึงเป็นใครวะ คิดอยากด่าใครก็ด่าให้ ตอนเล็กๆแม่มึงให้กินนมสิงโตแล้วมึงทำไมได้ดุอ่ะ ไอ้เหี้ย อยากขาวสะอาดอ่ะ ต้องใช้น้ำยาล้างจานสิครับ อย่าใช้แฟบ แฟบเขาเอาไว้ปั่นเสื้อผ้า ไอ้ควาย